สวัสดีครับ พามาเลาะท่งเลาะท่าครับพี่น้อง ป่าข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาครับ เขยโนนตาล บ้านอยู่นากลาง วายุหนุ่มหนองบัวลำภูครับเนาะ วายุหนุ่มหนองบัว วันนี้พาพี่น้องเข้ามาเลาะท่งเลาะท่า ชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนา อันนี้คือนาข้าวมูลมังเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ครับ กำลังงามครับพี่น้อง กำลังงาม กำลังงามเลย กำลังงามเลย โอ้ย ธรรมชาติร่มรื่นครับ ร่มรื่นชื่นใจ ร่มรื่นชื่นใจเนาะ เบิ่งเอาโลด ป่าข้าวป่าน้ำ สวยงามครับ ต้นแคป่าก็กำลังงามครับ ต้นแคป่าก็กำลังงาม เห็นบ่ สบายตาสบายใจครับพี่น้อง อยู่แบบนี้แหละดีคือกันนะครับ มีโอกาสได้ออกมาเลาะท่งเลาะท่า อันนี้หมากหยังนี่ครับ มีผู้ใดฮู้จักบ่นี่ หมากหยังนี่ ดกขนาดเลย ชื่อหมากหยังครับ พี่น้องฮู้จักบ่นี่ นี่แหละครับ พามาชมไฮ่ชมนาเนาะ ชมไฮ่ชมนา ข้าวกำลังงามเลยครับนะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ เต็มทุกไฮ่ครับ น้ำเต็มทุกไฮ่ โอ้ย สุดยอดเลย ท้องฟ้า ขี้ฟงขี้ฟ้าเต็มครับมื้อนี้ นี่แหละครับ พอดีเข้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดธุระในบ้าน ก็เลยมีโอกาสได้มาพาพี่น้องมาเลาะท่งเลาะท่าเนาะ มาเยี่ยมยามถามข่าวต้นข้าวเฮานะครับ อ้าว โอเค ปิดคลิปส่ำนี้เด้อครับเด้อพี่น้อง